สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ครูปุ๊กนะจะมีอัปเดตข้อมูลนะคะสำหรับใครนะที่ทำธุรกิจรับสร้างบ้านหรือเป็นผู้รับเหมานะคะแล้วอยากจะทำให้ตัวเองอัปเกรดขึ้นมานะครูวันนี้ครูปุ๊กมีเทคนิคนะคะการที่เราจะอัปเกรดตัวเองนะบอกงี้เลยว่าลูกศิษย์ครูปุ๊กหลายคนนะที่มาเรียน แล้วก็อยากจะอัปเกรดตัวเองนะคะให้เป็นผู้รับเหมาแบบมืออาชีพให้เป็นบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพจากเดิมธุรกิจตัวเองที่อาจจะเป็นธุรกิจการขายวัสดุก่อสร้างเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะสามารถเอาข้อมูลหรือความรู้ที่ครูปุ๊กสอนเนี่ยไปอัปเกรดตัวเองได้กันแทบทุกคนเลยนะ อัปเกรดยังไงอ่าบางคนบอกว่าเอ้ยอัปเกรดของครูปุ๊กคืออะไรแต่งหน้าแต่งตัวหรือทำบริษัทให้ดูดีหรือยังไงวันนี้นะครูปุ๊กจะมาบอกว่าอะไรที่มันจะอัปเกรด ตัวคุณเองบ้างนะคะทีนี้ครูปุ๊กจะมีข้อมูลนะสิ่งที่เราจะต้องอัปเกรดตัวเรานะคะว่าถ้าเราจะทำธุรกิจรับเหมานะเราทำให้เราแบบ high-end เราขายของแพงได้เราไม่ใช่รับไม่ใช่ผู้รับเหมาสมัยก่อนที่ ตีราคาต่อตารางเมตรแล้วก็เข้าทำงานนะอย่างเงี้ยไม่ใช่เราจะต้องมี service อะไรบ้างนะคะทีนี้เรามาดูกันเลยนะว่า service ที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันคืออะไรโอเคทีนี้มาดูกันเลยนะคะง่ายๆนะ วันนี้เนี่ย มันจะมีสิ่งที่ ที่เราจะต้องทำนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นฐานนะการบริหารในส่วนของการทำรับสร้างบ้านนะเน้นงานบริหารเป็นหลักเพราะว่าการทำระบบนะคะการทำธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยคีย์ของมันเลยนะคือระบบระบบที่จะต้องถูกจัดการนะคะให้การทำงานนะให้การทำงานของ แต่ละทีมนะคะสอดคล้องลูกค้าได้บ้านได้บ้านคุณภาพนะได้ราคาของที่ถูกนะแล้วก็มี value ไม่ใช่ซื้อของแพงแต่ไม่มี value ราคาจะต้องเหมาะสมด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณจะต้องทำตามนี้นะข้อแรกก็คือการการบริหารงานนะคะสองนะ ทุกอันจะต้องเป็นเอกสารทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นระบบเอกสารนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ การทำงานที่ออกไปสู่ลูกค้าเป็นระบบระเบียบแบบแผนเป็นระบบการทำเอกสารทั้งหมดนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นวันนี้จะเริ่มงานทั้งทีมีใบส่งมอบพื้นที่หรือเปล่าวันนี้ตอกเข็มเสร็จแล้วถือเป็นวันเริ่มงานลูกค้ามีฤกษ์เสาเอกไหมอย่างสมมติว่ากรณีลูกค้าครูปุ๊กมีฤกษ์เสาเอกใช่ไหมมันต้องตอกเข็มเสร็จก่อนแล้วก็เป็นเสาเอกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นฤกษ์เสาเอกคือวันเริ่มงานบางทีเนี่ยเราตอกเข็มเสร็จไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วลูกค้ามีฤกษ์ในอีกเดือนนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสารที่เราจะคุยกับลูกค้าว่าวันเริ่มงานเนี่ยคือคือวันที่เริ่มเสาเอก นะคะ วันนั้นน่ะนะก็คือวันเริ่มงานของลูกค้า คราวนี้เราจะเข้าใจตรงกันตลอดแล้วว่าวันเริ่มงานคืออะไรนะคะ แล้วก็การทำงานเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือระบบเอกสารที่จะต้องทำ สามนะคะ ขั้นตอนการทำงาน จากใบตรวจคุณภาพงาน มีลูกศิษย์ครูปุ๊กนะมาเรียน การตรวจ checklist นะ เขาจะมีสองเลเวลนะคะ เลเวลหนึ่งก็คือการ checklist แบบละเอียดเลยนะ คือให้ผู้รับเหมาเนี่ยไปดำเนินการนะคะ ให้ผู้รับเหมาไปดำเนินการ อันที่สองคือเป็น level checklist นะคะ ที่เป็น checklist ของวิศวกรไปตรวจงาน ไม่เหมือนกันนะสองเลเวลนี้จะไม่เหมือนกัน วิศวกรอาจจะไม่สามารถตรวจทุก step ของผู้รับเหมาได้ แต่เขาจะสามารถตรวจในส่วนของ key หลักต่างๆได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสอง สอง checklist เนี้ยจะไม่เหมือนกัน ความละเอียดต่างกัน แต่สำหรับวิศวกรก็คือจะต้องไปตรวจตาม checklist ที่เป็น key point หลักๆของการทำงาน อันนี้เดี๋ยวครูปุ๊กถ้าใครเคยลงเรียนคอร์ส checklist แล้วจะรู้ว่า checklist มีต่างกัน แล้วก็ครูปุ๊กก็จะอัปเดต ใครลงเรียนออนไลน์ก็จะได้อัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วเกี่ยวกับ checklist นะคะ แล้วคนที่ไปเรียนเนี่ย เขาก็สามารถเอาไปใช้จริงได้ได้จริงๆแล้วด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ การสร้างแบบมาตรฐาน สมมติว่านี้คุณเป็นบริษัทรับสร้างบ้าน คุณจะต้องไม่เอาแต่แบบลูกค้ามาตีราคา นั่นคือผู้รับเหมา วันนี้คุณจะต้องมี Product ของตัวเองนะคะ Product ของตัวเองหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นแบบบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ ที่คุณถือว่ามันเป็น Product ของตัวเอง อย่างสมมติแบบบ้านพูลวิลล่า แบบบ้านชั้นเดียว แบบบ้านสามชั้น ตึกออฟฟิศ อันนั้นอะเป็นเป็น value เป็นสินค้าของคุณที่คุณจะเอาออกมาขายเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเอาออกมาขายใช่ไหม สิ่งที่คุณจะได้รับจาก จากจากเอ่อสิ่งเหล่านี้ก็คือคุณมีสินค้าขาย วันนี้คุณเปิดหน้าร้านอะ แล้วคุณบอกว่าวันนี้ฉันขายของอยู่ร้อยรายการ คุณคุณเป็นร้านโชห่วย คุณเป็นรายการวัสดุก่อสร้าง คุณมีอิฐหินปูนทรายนู่นนี่นั่น แต่วันนี้ถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาธรรมดาคืออะลูกค้าเอาแบบมาเดี๋ยวฉันทำราคาให้ อันนั้นก็คือผู้รับเหมาทั่วไป บริษัทอัปเกรดตัวเองต้องมีสินค้า ต้องมีสินค้าในการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของคุณนั้นจะเป็นสมมติคุณถนัดสร้างตึก คุณก็อาจจะทำแบบมาตรฐานตึกออกมา หรือคุณถนัดเรื่องบ้าน คุณก็ต้องมี แบบบ้านที่เป็น standard ออกมาเพื่อขายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคุณสามารถเอามาทำงานได้หมดเลย นะคะ อะไรที่คุณคิดว่ามันเป็น standard ของคุณ เป็นสินค้าของคุณ คุณเอามาขายได้หมดเลย นะ แล้วก็ การทำการตลาด วันก่อนเออถ้าใครที่ติดตามเพจครูปุ๊กนะ จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ครูปุ๊กสอน one day trip ด้วย one day trip ก็คือการคนที่มาทำธุรกิจ ครูปุ๊กกำลังจะบอกอย่างนี้ว่า ใครที่ทำธุรกิจนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นวิศวกรสถาปนิก จบบริหารจบการตลาดจบ graphic designer อะไรก็ตาม นะคุณสามารถทำธุรกิจอะไรก็ได้บนโลกใบนี้เท่าที่คุณน่ะ จะพยายามไปแตะ เท่าที่คุณจะทำไปถึงวันนี้ครูปุ๊กไม่ได้รู้เรื่องเกษตรเลยครูปุ๊กไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำฟาร์มเลยแต่วันนี้ครูปุ๊ก จัดคอร์สสอน one day trip เพื่อให้คนเนี่ยไปทำธุรกิจ เกษตรไปทำถึงแม้จะไม่ใช่ธุรกิจอ่ะ คุณก็เอาสิ่งเหล่านี้นะคะไปสร้าง นะ ไปสร้างประสบการณ์ให้กับคนที่มาเที่ยวได้ นะยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณสอนเด็กคนหนึ่งไปทำธุรกิจนู่นนี่นั่นใช่ไหม เขาอาจจะไม่ได้เอาตรงนั้นไปทำธุรกิจแต่ เขาเอาตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีเอ่อ คนมาเที่ยวฟาร์มครูปุ๊กอยู่ครอบครัวหนึ่งนะเขาก็ทำเรื่องของ เอ่อการเลี้ยงไก่ เขาอยากให้ลูกเขาอะรักธรรมชาติ เลี้ยงไก่ปลูกผัก ใช่ไหม ครูปุ๊กจะบอกอย่างนี้ว่า วันนี้เขาไปเที่ยวฟาร์มครูปุ๊กแล้วเขาเอา activity ที่ครูปุ๊กทำในฟาร์มเนี่ย ไปให้ลูกเขาทำในพื้นที่บ้านของกรุงเทพซึ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะ วันนี้นี่เขาทำเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงเอ่อเลี้ยงไก่ปลูกผักนะคะทำทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ นะทำทุกอย่างเรียบร้อยจนมีรายการต่างๆนะ มาสัมภาษณ์ นะคะมาสัมภาษณ์มาขอว่าเอ้ยทำยังไงนู่นนี่นั่นนี่คือแบบอะไรเป็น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 อะไรที่ครูปุ๊กรู้สึกว่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันภูมิใจเนาะเราให้เขาไปแล้วแล้วเขาก็ไปทำต่อถึงแม้เขาไม่ได้ทำธุรกิจ เขาก็ไปสร้างสิ่งแวดล้อมน่ารักน่ารักในบ้านเขาได้ ไปสร้างสิ่งดีๆในบ้านเขาได้ จนทุกคนแบบ ยอมรับว่าอ๋ออันเนี้ยโอเคอ๋ออันเนี้ยดี นะอันเนี้ยคือสิ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันดีนะ แล้วก็ คุณจะทำอย่างนั้นได้ยังไง อันนี้เป็นหลายคนสงสัยว่าครูปุ๊กทำการตลาดเหล่านี้ยังไง ใน ในเรื่องเหล่านี้นะมันจะมีทั้งเรื่องของ Facebook ทำคลิปทำแอดทำคอนเทนต์ การวางโครงสร้างการวาง Presentation การวางเรื่องราวต่างๆให้มันให้มันให้มันดีให้มันเจ๋งให้มันตรงกับจุดที่คุณอยากจะทำอันนั้นคือจะสอน แบบในคอร์สเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้วันการวางเรื่องราวการวาง story ว่ามันจะเป็นยังไงนะสมมุติว่าวันนี้คุณทำธุรกิจรับสร้างบ้านใช่ไหมคะ story อย่างวันนี้ครูทำเอ่อ ทำสองบริษัท บริษัทแรกก็คือที่หัวหินใช่ไหม story ก็คือการทำรับสร้างบ้านที่เชิงธุรกิจ นะมีที่ เอ่อสร้างบ้านปล่อยเช่าลงทุนขายหรืออยู่เอง จะเป็นพูลวิลล่าบ้านเดี่ยวบ้านสองชั้นได้หมดเลย จะเป็นในแนวนั้น อันที่สองบริษัทรับสร้างบ้านที่อยู่ที่กรุงเทพแนวเทคโนโลยีล้วนๆเป็นบ้านสำเร็จเป็นผนังสำเร็จรูปเป็นที่ที่โชว์ skill ของเทคโนโลยี เราวางแผนไว้ยังไง content ที่เราเขียน story ที่เราเขียนมันต้องไปตามนั้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูปุ๊กจะสอนคุณตั้งแต่การวางเลยวาง story เลยบางคนเนี่ยทำบริษัทมาสามปีแล้ว ไม่รู้ว่า story ตัวเองอะไปถึงเวลไหน ไม่รู้ไปสุดที่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะต้องวางวางตอนไหนไม่รู้ด้วยก็ทำไป ช่วงที่ธุรกิจมันกำลังดีคุณก็กำลังลืมไปว่าคุณลืมวางเป้าหมายนะ กำลังขายได้ก็เอ้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมเดี๋ยวคุณทำธุรกิจ สักพักหนึ่งคุณจะรู้ว่าเวลาเราทำธุรกิจแล้วเนี่ยแล้วเราไม่วางเป้าหมายเนี่ย มันจะมีจุดที่เริ่มลงนะ ไอตอนลงเนี่ยคุณจะต้องมีสินค้าใหม่ไปดันขึ้นขึ้นมาทันที นึกออกปะตอนเรากำลังลง สินค้าเดิมมันกำลังลงมันจะต้องมีสินค้าใหม่ที่ไปช้อนขึ้นมา อันเนี้ยมันต้องวาง ซึ่ง ครูปุ๊กบอกกับลูกศิษย์ทุกคนว่าเวลาทำธุรกิจ ให้คิดแบบนี้เสมอ และอย่าลืมเรื่องการตลาดเดี๋ยวนี้คุณทำการตลาดง่ายมากไม่เหมือนแต่ก่อนที่คุณจะต้องลงทุนเยอะๆเดี๋ยวนี้คุณแค่คิดคอนเทนต์ดีๆคิดวิธีดีๆคิด channel ดีๆคิด เอ่อเอ่อ สิ่งที่คุณอยากจะเป็นในอนาคตดีๆแล้วคุณสื่อออกมาให้คนเขารู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ แค่นี้คุณก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจคุณรันได้แล้วนะ ทำให้ธุรกิจที่คุณไปแบบก้าวกระโดดแล้วนะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือการอัปเกรดตัวคุณ อัปเกรด ธุรกิจของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นรับเหมาก่อสร้างขายวัสดุก่อสร้างทำโครงการขายบ้านบ้านเช่าแล้วคุณเนี่ยจะอัปเกรดตัวเองขึ้นให้มันเป็นธุรกิจที่อยู่ใน แนวหน้าๆขายของแพงใครมาตรงนี้ต้องนึกถึงคุณ คุณต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะแล้ววันนี้นะครูปุ๊กจะบอกว่าครูปุ๊กกำลังจะเปิดคอร์สปรับลุคนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะที่หัวหินวันเดียวเท่านั้นในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเรียนเพียงวันเดียวนะแล้วคุณจะอัปเกรดธุรกิจคุณขึ้นไปเลย ใครที่สงสัยว่าอ้าวแล้ววันนี้ ครูปุ๊กเอ่อเรียนวันเดียวแล้วจะได้เห็นผลไหม ครูปุ๊กสอนคอร์สนี้มาน่าจะเป็นสิบรอบแล้วนะไม่ว่าจะออนไลน์ไม่ว่าจะ private ครูปุ๊กรู้ trick แล้วว่าคนที่มาเรียนนะต้องการอะไร แล้วอะไรที่มันจำเป็นกับคนเรียนคอร์สนี้ครูปุ๊กไขให้นิดเดียว ปกติคอร์สนี้จะเป็นคอร์สสองวันแต่สองวันเนี่ยมันก็ เจาะลึกได้มากขึ้นแต่คอร์สนี้ครูปุ๊กอัดเข้าไปในหนึ่งวันเลยนะเต็มๆแต่อัดหนึ่งวันแบบคุณได้ effective ที่สุดละกัน นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะเจอกันที่หัวหิน นะคะใครอยากลงทะเบียนลงที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวเนาะแล้วก็ซักถามข้อมูลนะข้อมูลหลักสูตรก็จะประมาณนี้เลยที่ครูปุ๊กโชว์นี่เลยคุณสามารถถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะสอนเรื่องเออเขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมด นะคะสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอ่อเอา ธุรกิจของคุณอะไปซักถามในห้องประชุมได้เลยนะครูปุ๊กรับเพียงห้าคนเท่านั้นนะคะห้าคนเท่านั้นใครสนใจทักไปที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ